ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่ามันมีเกณฑ์พระราหูเนาะมีเกณฑ์ราหูจาก เดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ จะส่งผลกระทบอะไรอีกไหมหลังจากที่ เหตุการณ์ราหูอะไรเนี่ยมันมันก็ผ่านไปแล้ว แต่มันก็ยังติดอยู่ในดวงชะตานะคะ ค่อนข้างจะเรียกว่า จะหนักไม่หนักเดี๋ยวมาเปิดดูกันค่ะอ่ะ ดวงการงานค่ะอ้าวดวงการงานในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะ การงานค่อนข้างแพรวๆค่ะ แพรวๆหมายถึงว่ามีคนต้องการคุณ มีคนอยากให้คุณไปทำสิ่งนั้น ไปทำสิ่งนี้ หรือ ทำในสิ่งที่คุณน่ะจำใจทำอะค่ะ คือสภาวะการงานของคุณนะคือคุณมีงานอยู่แล้วล่ะ ก็ยกตัวอย่างเลยแล้วกัน ยกตัวอย่างของพนักงานประจำแล้วกันนะคะ เดือนนี้คุณจะวุ่นวาย ลูกค้าอาจจะต้องการคุณมาก อาจจะต้องการในลักษณะของการ complain <laughs> นะคะ ก็คือแบบมันเรื่องมากจู้จี้จุกจิกนะคะ ลูกค้าหรือเจ้านายหรือรอบๆตัวคุณเนี่ย จู้จี้จุกจิกกับคุณในเรื่องของการงาน และเขาเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยไปทำงานแบบนั้น ทำงานตรงนี้ จี้จี้จี้ ให้ทำคือจะเอาให้ได้ คือยังไงก็ต้องเป็นคุณที่ต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สภาวะก็เลยมีความจำใจ ทำก็ทำวะ <laughs> คือทำก็ทำ มันหลบไม่พ้นยังไงก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย มันจำใจจริงๆอะค่ะ แต่แม่หมอก็เตือนเลยบอกเลยว่าจำใจก็ต้องทำเพราะว่า ดีกว่าไม่มีอะไรทำเนาะในยุคนี้ <laughs> คุณก็จำใจยอมรับมันเถอะค่ะเนาะยอมรับไปแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่ๆไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีเองอะค่ะ เพียงแต่ว่า มันจะรู้สึกว่าอะไรกับฉันนักหนาเนี่ยเดือนนี้ <laughs> ค่ะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ดวงว่างงานเนี่ยคุณอาจจะได้งานที่คุณไม่อยากทำคุณอาจจะได้งานในงานที่คุณไม่อยากทำฮะเพราะว่าดูๆแล้วเอ๊ะ ไม่น่าทำเลยทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาดีไหมหรือ มันไม่มีงานทำตอนนี้ขายสิ่งนั้นดีไหมทำอันนี้ก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยออนไลน์ก่อนดีไหมคือทำไปก่อนเลยนะคะยังไงก็ต้องทำคุณยังอยู่ในสภาวะที่จำยอมจำใจเพราะยังไงคุณก็ต้องทำอยู่ดีไม่ว่าจะออกมารูปแบบไหนและที่สำคัญเดือนนี้คุณไม่ว่างงานแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณรีบเร่งหาอะไรทำก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ก็ตามหรือได้งานแล้วแต่เงินเดือนมันน้อยจังทำไปก่อนนะคะมันอยู่ในสภาวะที่จำยอมจริงๆคุณต้องยอมรับมันเนาะยอมรับความจริงนะคะส่วนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วธุรกิจส่วนตัวค้าขายอะไรทำนองนี้นะคะดวงของการ ค้าขายจริงๆราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกสำหรับเดือนนี้ค่ะ งานออนไลน์เนี่ยค่อนข้างไปได้และราบรื่นสวยงามนะคะ เพราะว่ามันมีงานออนไลน์นี่แหละที่ทำให้คุณเนี่ยอยู่ได้ แล้วมันก็จะมีลูกค้าค่ะ ต้องการคุณเยอะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำ มันได้น้อยหรือมันไม่คุ้มค่ากัน เพราะมันอาจจะมีค่าไปส่งนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าทำไปเถอะ ยังไงก็ทำไปเถอะนะคะ ส่วนเจ้าของธุรกิจหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ ดวงการงานนะคะ คุณลองปรับแผนเป็นออนไลน์ได้ไหม เพราะว่าคุณจะค้าขายดีกับออนไลน์ เออ แล้วการงานเนี่ยมันเริ่มมีช่องทางหรือมีคนต้องการคุณมากขึ้น แต่รู้ไหมอะไร ใจคุณนั่นแหละที่ไม่พร้อม ใจคุณที่ไม่อยากทำ ใจคุณมันอยากพักอะค่ะ พออยากพักแล้วมันฝืนทำ เหมือน เหมือนคนไม่อยากตื่นนอนน่ะ เหมือนคนแบบอยากตื่นสายวันนี้ไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรอะค่ะ แต่มันเหมือนมีคนมาดึงออกมาแล้วจากที่นอน เหมือนแม่บอกแม่บอกเออให้ลุกขึ้นมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เช้าแล้วนะลูกให้ลุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมีคนพยายามดึงคุณขึ้นมา เอ่อ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็น อ่า พนักงานประจำหรือค้าขายหรือรูปแบบไหนนะคะ อย่าขี้เกียจเดือนนี้ อย่าขี้เกียจ เพราะถ้าคุณไม่ขี้เกียจคุณจะรุ่งเอามากๆเลยนะคะ แล้วก็ลองปรับแผนลองหาอะไรใหม่ๆมาทำโดยเฉพาะออนไลน์นะคะ หาช่องทางใหม่ๆให้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เดือนนี้คุณมีช่องทางในการทำงานเยอะขึ้น แต่คุณขี้เกียจใจมันไม่สู้ อาจจะเป็นเพราะสภาวะเศรษฐกิจหรือสภาวะณตอนนี้ที่พวกเราเจอกันน่ะนะคะ ทำให้ใจมันไม่สู้ ใจมันท้อแล้วก็เบื่อหน่าย ก็สุดท้ายแล้วเราก็ต้องฝืนตัวเองให้ได้ ลุกขึ้นมาให้ได้ ลุกขึ้นจากเตียงนอนอันนุ่มๆของเรา <laughs> ลุกขึ้นมาให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดีกับเดือนนี้นะคะ ดวงการเงินค่ะ ดวงการเงินเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันสอดคล้องกันอีกแล้วนะ <laughs> มันสอดคล้องกันอีกแล้ว ดวงการเงินเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ต้องต่อสู้ นั่นหมายถึงว่าคุณขี้เกียจไม่ได้เลย ถ้าคุณขยันนะคุณจะได้เงินมากนะคะ เดือนนี้ค่ะ อ่า ถ้าคุณไม่ขยันนี่คือการงานคุณ คุณแบบอาจจะแพ้ คือคุณอาจจะต้องจบ เออ เพราะว่าดวงการงานคุณกับดวงการเงินเนี่ย ถ้าขี้เกียจการเงินเนี่ยแย่ บอกเลย ขี้เกียจอะ ถ้าจะหวังว่าแบบ อยู่เฉยๆแล้วก็เงินมาเองเดือนนี้ไม่ได้นะคะ คุณต้องต่อสู้ พอต่อสู้แล้วคุณชนะ คุณแฮปปี้ คุณ คุณแฮปปี้อะ คือคุณต้องลงสนามอะ เดือนนี้ยังไงก็แล้วแต่คุณต้องลงสนามแม้ว่าคุณจะไม่อยากเลยแบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ย แบบอยากอยู่เฉยๆแบบเบื่อมาก ไม่อยากทำงานชิ้นนี้อยากทำอะไรใหม่ๆแล้ว แต่ไม่ได้ คุณถูกบังคับให้คุณตัวคุณเองอะลงสนามนะ เพราะฉะนั้นเตรียมอุปกรณ์ของตัวเองเลยค่ะ <laughs> ทั้งเสียมทั้งมีดดาบนะคะ ลงสนามได้แล้วนะคะ ถ้าลงสนามแล้วการเงินคุณจะดีอย่างแน่นอนเลยนะคะ และที่สำคัญบอกเลยว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์โชคลาภแบบรุนแรง ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์โชคลาภอย่างรุนแรง นั่นหมายถึงว่า อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนเดือนที่แล้วใช่ไหมที่เขาแชร์ๆกันว่า มีผลจากการที่พระราหูใช่ไหมคะราศีพิจิกอ่าไปเกี่ยวข้องกับราหูอะไรบางอย่างเนาะอ่า ก็แม่หมอก็คิดว่าเนี่ยค่ะจากร้ายกลายเป็นดีนะทำให้มีโชคลาภอ่าดังนั้นแล้วชาวราศีพิจิก มันมีเกณฑ์ราหูเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีนั่นแหละเราก็ไม่ต้องไปกังวลเพราะมันมีเกณฑ์ความพลิกผันคือจากร้ายกลายเป็นดีเกิดขึ้นได้ดังนั้นโชคลาภโดดเด่นมากค่ะโชคลาภโดดเด่นจริงๆนะเดือนนี้ค่ะ ดวงความรักค่ะดวงความรักสำหรับเดือนนี้คนโสดนะคะคนโสดเนี่ย อาจจะมีเด็ก <laughs> เข้ามาชอบ ใครชอบกินเด็กแล้วเป็นอมตะบ้างไหมคะแม่หมอก้อยว่าไม่จริงเลยนะ <laughs> ใครบอกว่ากินเด็กแล้วเป็นอมตะไม่จริงนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมกินเด็กมีแต่เสียตังค์ <laughs> กินเด็กมีแต่เสียตังค์นะคะอ่าเดี๋ยวรักจะพังโดยไม่รู้ตัว <laughs> ไม่เหมาะสมจริงๆนะถึงแม้ว่าเดือนนี้จะมีเด็กเข้ามาชอบหรือคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาชอบอะค่ะมันมันมีแต่เสียตังค์แล้วมันก็จะพังไปโดยไม่รู้ตัวจริงๆให้ระวังแล้วกันนะกับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะเพราะว่าคนที่อายุน้อยกว่ามีเกณฑ์ที่จะไม่ซื่อสัตย์กับเรานะคะดังนั้นสำหรับเดือนนี้นะจบก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดภาวะการที่จะมีเด็กเข้ามาคนอายุน้อยกว่าเข้ามานะคะคนโสด <laughs> คนโสดหรือคนที่กำลังแอบมีเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะหรือเอายังไงดีเป็นแฟนกันขำๆเป็นเพื่อนหรือยังไงนะคะสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะเดือนนี้คุณควรจะใช้ชีวิตแบบราบเรียบไม่ควรจะไปสร้างความรักหรือสร้างความกดดันให้คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะคะคุณควรที่จะพักก่อนพักผ่อนให้ตัวเองเพราะว่าชาวราศีพิจิกในเกณฑ์ของ ดวงความรักมันมีแต่เสียใจคือมันเสียใจมาสักพักแล้วล่ะเสียใจมาสักพักละจะเอาไงดีตกลงแต่งหรือไม่แต่งปรากฏว่าอ้าวไม่แต่ง อืมคือชาวราศีพิจิกความรักมันยังคงทรงๆเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปหวังหรือต้องการอะไรที่จะพัฒนามากมายนะคะถ้าคุณคิดว่าขอแค่เขาอยู่เป็นเพื่อนคุยกับเราหรืออยู่กับเราไปไม่ว่าสถานะอะไรก็ตามขอให้คุณอยู่คุณคิดถูกแล้วเพราะเมื่อไหร่ที่คุณไปกดดันหรือรีบร้อนเขาเขาก็จะเดินจากคุณไปทันทีจริงๆจะบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่มีเกณฑ์อาภัพรักเป็นทุนอยู่แล้วอะเนาะดังนั้นทำอะไรเนี่ยผลีผลามไม่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้สึกที่จะเหมือนใส่ใจตัวเองมากขึ้นแล้วไม่ใส่ใจคนของคุณเนี่ยค่ะคุณมีโอกาสที่จะ จบเห่กันเลยทีเดียว อืมนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นแฟนกันน่ะเนาะ อ่ะ คนที่มีแฟนชัวร์ๆ แล้วก็มีครอบครัวแล้ว คนรักคู่ครองอยู่กินกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดวงความรักเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าขาดคนดูแล <laughs> ขาดคนดูแลค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีพิจิกสำหรับเดือนนี้อาจจะต้องดูแลตัวเอง ไม่ต้องไปเนื้อน้อยเนื้อต่ำใจในคนรักของคุณนะคะ เพราะว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ดี เดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าขอเวลาคนรักของคุณก่อนสักเดือนสองเดือนนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาใส่ใจดูแลคุณมากขึ้น ตอนนี้คุณอาจจะอยู่แบบเหงาๆเศร้าๆ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่ใจให้มากนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์เอาแต่ใจ บอกเลยถ้าเอาแต่ใจคุณก็จะไม่ได้อะไรเลย เข้าใจนะ <laughs> อ่า สำหรับสิ่งที่ต้องระวังหรือดวงอุบัติเหตุนะคะ สิ่งที่ต้องระวังหรือว่าดวงด้านอุบัติเหตุค่ะ ขอเป็นสิ่งที่ต้องระวังละกัน เพราะว่าดวงด้านอุบัติเหตุมันไม่ค่อยมี เพราะว่าเดือนนี้คุณจะอยู่แบบเงียบๆ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้เดินทางเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังค่ะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลนะคะ ให้ระวังในเรื่องของโซเชียลค่ะ เออ ก็แนะนำนะว่าให้ทุกคนระมัดระวังให้ดีการใช้โซเชียลในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือน open มากเกินไป เปิดกว้างมากเกินไป อย่างเช่น คุณอาจจะไปนัดเดทกับใครหรือหาคู่อะไรแบบนี้ค่ะ เอ่อ พวกแอปหาคู่ต่างๆเนี่ยค่ะ คุณมีเกณฑ์โดนหลอกได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีคนเข้ามาหว่านเสน่ห์คุณ ให้ความหวังคุณ ให้ความแบบว่าน่าเชื่อถือ แล้วคุณไปหลงเชื่อเขา ดังนั้นเราให้ระวังเรื่องของการหาคู่ผ่านโซเชียลให้ดีด้วยนะคะ ส่วนด้านอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บอะไรพวกนี้ค่ะ เดือนนี้ดูเหมือนว่าคุณปลอดภัยดี แล้วก็คุณแฮปปี้มากขึ้นเกี่ยวกับโรคนะคะ การทำบุญสำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกทั้งหลายค่ะ จริงๆแม่หมอก็อยากให้ทุกคนเดินทางหรือว่าเดินออกไปวัดอะ ออกไปวัด ออกไปทำบุญในสถานที่ที่เป็นที่คุณนับถือแต่ละศาสนาค่ะ แต่ด้วยว่าอาจจะเป็นมัน มันเนาะ สถานการณ์มันออกไปไม่ได้หรือมันไม่ควรไปอะนะคะ คือควรที่จะเหมือน อ่า ตักบาตรหรือยกปิ่นโตไปวัดอะ หรือว่าเป็นการให้ทานเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือ ยกปิ่นโตไปวัด ทำบุญตามประเพณี ใช้ชีวิตในวันพระ อ่า ตักบาตร อะไรพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ซึ่ง อ่า เป็นอาหารแห้งก็ได้ อาหารคาวหวานก็ได้ เครื่องดื่มก็ได้ อะไรพวกนี้ค่ะ อ่า จะทำบุญในรูปแบบนี้คือจะเป็นของที่วัดก็ได้ หรือให้คนเฒ่าคนแก่ ให้คนที่เขายากไร้กว่าเราอะนะคะ เพราะว่าชาวราศีพิจิกอะค่ะ คือระยะเวลาของดวงชะตามันมีเกี่ยวกับเรื่องของราศี ราศี เอ่อ ราหูมันห้อยอยู่ ห้อยท้ายอยู่ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะกระทบไปถึงเรื่องของ เอ่อ การใช้ชีวิตในเรื่องของโดยรวมอะ โดยรวมอะ ก็คือสภาวะแวดล้อมแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้ค่ะ แม่หมอก้อยเลยอยากให้ทำบุญด้วยอาหาร อาจจะเอาไปเลี้ยง เอ่อ ไปเลี้ยง เอ่อ ผู้ประสบเหตุตอนนี้ก็ได้ เลี้ยงคุณหมอพยาบาลหรือให้เข้ากับสถานการณ์ณตอนนี้ก็ได้อะนะคะ เพื่อที่จะเหมือน ทำให้เราเนี่ยได้ ได้ ได้บุญกลับมา ได้ความแบบความรู้สึกของการให้ พอการให้เนี่ย โดยเฉพาะการให้อาหารเนี่ย เราทำให้แบบเขารู้สึก เรารู้สึกว่า แหม เขาได้รับประทานอาหารของเราอะ ใจเรามันจะชุ่ม คือทำให้เขาแบบ มีความสุขในร่างกาย ร่างกายเขาได้ทานเข้าไป เขามีแรงที่จะไปต่อ มีแรงที่จะเดินต่อ หรือมันอิ่มใจอะค่ะ นอกจากเขาอิ่มท้องแล้ว เขาอิ่มท้อง แต่เราอิ่มใจถูกไหมคะ แม่หมอก็เลยอยากจะให้ทำบุญในเรื่องของอาหาร ตักบาตรถวายปิ่นโตอาหาร ยกภัตตาหารให้ อ่า พระสงฆ์หรือต่างๆนานานะคะ ก็เป็นการ อ่า สร้างสภาวะจิตใจที่มันอิ่มสุข เนาะ อิ่มสุข ทำให้เราอีกอย่างหนึ่งก็เราเนี่ยจะได้มีกินมีใช้ตลอดทั้งปีไม่อดไม่อยาก ด้วยว่าราหูด้วยนะคะ มีดวงราหูอยู่ ซึ่งวันไหนก็จะเป็นผลร้ายขึ้นมาวันไหนเราก็ไม่รู้เนาะ ในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ดวงของพระราหูเนี่ยจากร้ายกลายเป็นดีอยู่นะคะ อ่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ ถามว่าต้องไปกราบไหว้บูชาพระราหูไหมนะคะ ก็ให้เน้นการนั่งสมาธิบูชาสวดมนต์พระราหูอยู่ที่บ้าน ก็ต้องทำอยู่ดีขาดไม่ได้ตลอดครึ่งปีเลยนะคะ อืม โดยเฉพาะเดือนนี้เนี่ยค่ะ คือเดือนนี้พอค่อนข้างมันค่อนข้างที่จะสงบแล้ว พอสงบแล้วอะ เราก็อย่าลืมตัวนะ เราก็สวดสวดเข้าไป สวดไป สวดไป ทุกอย่างก็คือจากร้ายกลายเป็นดี จริงๆแม่หมอก็บอกเลยนะ ดวงพระราหูของชาวราศีพิจิก หรือราศีไหนก็ตามที่พระราหูเข้าอะค่ะ ไม่ต้องกังวล ทำให้ถูกต้อง หรือพยายามที่จะทำบุญ ทำใจให้เป็น เป็นคนดีอะค่ะ แล้วก็สวดมนต์นะคะ คือให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี รับรองว่าพระราหูจะส่งผลให้เราเนี่ยจากร้ายกลายเป็นดีได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ